It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกคนนะคะ ประจำเดือน November and December สองพันยี่สิบ ค่ะ พฤศจิกายนและธันวาคมนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ โดยใน section แรกนะคะ จะเป็นในส่วนของคนโสดค่ะ และ section ที่สองจะเป็นในส่วนของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มต้นกันที่คนโสดกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าคนโสดจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ so keep watching ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกคนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนโสดจะเป็นยังไงกันบ้าง จะได้สละโสดกันไหมนะ น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ ใน section ตรงนี้นะคะ the first one เลยก็คือ Five of Swords นะคะ Five of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Wands ค่ะ สามอันบนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของพลังงานของคุณในเดือนพฤษภาพฤศจิกายนนี้นะคะ จากที่ควีนดูจากทั้งหมดตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความรักก็ได้ แต่ควีนรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีปากเสียงกับคน <laughs> ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ระมัดระวังปากเสียงนะการมีปากเสียงกับคนให้ดีนะคะ ซึ่งการมีปากเสียงกับคนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับคนในที่ทำงานนะคะ หรือว่าคนที่คุณจะต้องดิวด้วยนะจ๊ะ และคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของการมีปากเสียงกับคนเนี่ย คุณน่าจะไปต้องตาต้องใจกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ซึ่งคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนทางไกลคนต่างชาตินะคะ ถ้าต่างชาติก็อาจจะเป็นคนแนวแบบจีน จีนยุโรปนะ ที่รู้สึกได้เกาหลีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเขาเป็นคนในประเทศไทยเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนแบบที่อยู่ภาคเหนือ หรือว่าคนที่อยู่แถวภูเขาอะไรประมาณเนี้ย คุณจะไปต้องตาต้องใจกับคนนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกอยากที่จะเอาชนะเขา อยากชนะที่คืออยากได้เขาเป็นแฟน เออ อยากได้เขาเป็นแฟนก็เลยจะต้องแบบมีความเอาชนะนิดนึง เพราะว่าคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่ได้ยาก กว่าจะได้มาเป็นแฟนนี่มันยากมากเลยอย่างเงี้ยนะ การที่ได้เขามาเป็นแฟนเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเป็นพลังงานที่ดีสำหรับคุณนะ เออ รู้สึกว่าฉันสามารถเอาชนะหมอนี้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็เป็นอะไรที่ ที่ประหลาดดีนะคะ หรือคุณคิดว่ายังไง เออ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ก็ลองเปิดใจดูก่อนได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยคุณจะยังมีโอกาสที่จะได้เจอกับใครบางคนนะคะ ที่เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะมาก และเขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสับสน แล้วก็รู้สึกหวั่นไหว รู้สึกว่า เออฉันควรจะทำยังไงต่อไปดี เพราะว่าคุณเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไป คุณรู้สึกต้องตาต้องใจกับคนนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีคู่กัดอยู่แล้วนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคู่กัดเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นคู่รัก ซึ่งควีนรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นภาคต่อไปสู่ใน เดือนถัดมานะคะ ก็คือเดือน December ค่ะ You got the first one is the Chariot นะคะ แล้วก็นี่คือ The of Coins นะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ The Emperor ค่ะ สามใบนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คนที่เป็นภาคต่อจากคุณนะคะ เปลี่ยนจากคู่กัดมาเป็นคู่รักเนี่ย ภาคต่อในเดือนพฤศจิกายนเขาก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆที่คุณมีโอกาสจะได้เจอนะคะ ซึ่งคนนี้นั้น มีโอกาสสูงมากที่เป็นชาวยุโรป แล้วก็ คนที่เป็นจีนแผ่นดินใหญ่ หรือเป็นคนที่แบบมีความเป็นนักธุรกิจ มีความเป็นผู้ชายเอาแต่ใจ มีความชายเป็นใหญ่นะคะ คนนี้อาจจะเข้ามาหาคุณในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเจอกันจากการเดินทางค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศในเดือนธันวาคม หรือคนที่คุณกำลังได้เจอเนี่ยก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นคนจากต่างประเทศ เป็นคนทางไกลนะคะ ควีนก็จะบอกว่า คุณรู้สึกสับสนในเดือนพฤศจิกายน และในเดือนธันวาคมเหมือนคุณจะตั้งธงไว้แล้วว่า คุณจะให้เขาเป็นเพื่อนไปก่อน เพราะเหมือนกับว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมกับการ open up ให้กับใครเต็มร้อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะคุณเป็นคนมีปมปัญหามาก่อน หรือว่า คุณกลัวความผิดหวัง หรือเป็นเพื่อนกันมันดีกว่าอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามแต่เนี่ย มันจะเริ่มต้นจากเพื่อนและพัฒนาไปเป็นแฟนในภายหลังนะคะ มันจะมีการออกไปเดทด้วยกัน ออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ไปพบปะเพื่อนฝูงกัน แต่เราก็จะยังคุยกันในฐานะเพื่อน เอ่ออาจจะยังไม่ได้แบบ obvious เลยว่าจะต้องมาเป็นแฟนเป็นคู่รักกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันเหมือนมันสบายใจกว่าที่จะเป็นเพื่อนนะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนก็ได้นะ แต่ถ้าให้ควีนดูจากตรงนี้นะคะควีนแค่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคน ที่กำลังจะเข้ามากับคุณเนี่ย มันจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน มันจะสมดุลมากกว่าการที่ jump into relationship เลยค่ะ จะนำไปสู่ความสับสน บางอย่างในจิตใจ เช่นแบบมันเร็วเกินไปไหมอะไรประมาณนี้นะคะนะอาทีนี้นะคะ ก่อนจากกันเรามาดูไพ่โลกสวยค่ะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะอ่าไหนดูซิว่า พลังงาน ของเขา ของคนของคุณกับของใครก็ไม่รู้ คนโสดจะเป็นยังไง บ้างจ๊ะ Children ค่ะ Your love life is friends is being affected by children นะคะ แล้วก็ stay optimistic about your love life นะคะ Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ และ the last one เลยก็คือ to love ค่ะ This is the romance of a lifetime นะคะ Oh my goodness ขอพูดเลยได้ไหม ว่าคุณนะคะ มีโอกาสจะ in love อีกครั้งกับคนที่เป็น true love กับคุณ กับคนที่เป็น divine masculine ของคุณ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะได้เจอกับคนที่เป็น twin flame คุณจะ in love ค่ะ แต่คุณนะคะ เป็นคนที่มีความสับสนในจิตใจอยู่ คุณคุณยังมีความปิดกั้นในเรื่องของความรัก คือยังไม่ open up หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนื่องมาจากคุณอาจจะกลัวในเรื่องของความรัก กลัวความผิดหวัง คุณดูกลัว นั่นอาจจะเป็นเพราะมันเป็นปมปัญหาในวัยเด็กนะคะ ซึ่งมันเกี่ยวแน่นอนอยู่แล้วจากการที่ควีนโค้ชคนมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ย คือคนที่มีประสบการณ์ในวัยเด็กที่ไม่ดีกับคนในครอบครัวนะคะ หรือแม้กระทั่งในการกระทำเล็กๆน้อยๆของคุณแม่ เช่นโดนแม่ตี หรือว่าคุณพ่อนอกใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็สร้างปมมาจนถึงปัจจุบันได้ ดังนั้นลองถอยกลับไปดูนะคะ ว่าในวัยเด็กเนี่ยมีอะไรที่เป็นปมนำมาสู่ทุกวันนี้ไหม แม้กระทั่งเรื่องของความมั่นใจนะคะ เช่นบางคนเนี่ยเคยถูกบูลลี่ตอนเด็กๆนะคะ บูลลี่ บูลลี่ แล้วก็กลายเป็นว่าโตขึ้นมาปราศจากความมั่นใจเลย ไม่คิดว่าตัวเองสวย ไม่คิดว่าตัวเองคู่ควรกับความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวในวัยเด็กของคุณมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันใช่ แต่จริงๆมันใช่นะคะ คุณเคยโค้ชคนหนึ่งนะ มีปัญหาในเรื่องของเขาอนุญาตให้คุณแชร์ คุณแชร์ได้ ก็มีปัญหาในเรื่องของการที่แฟนไม่ตอบแชท แล้วก็รู้สึกเครียด แล้วก็นอย แล้วก็จะมีความ insecure อยู่ตลอดเวลา เพราะเขาจะรู้สึกว่าแฟนเขาจะทิ้งไป โค้ชไปโค้ชมาเว้ย ปรากฏว่าที่จริงแล้วเป็นปมจากวัยเด็ก เพราะพ่อเคยทิ้งเขาไป และเขาไม่อยากจะสูญเสียคนคนนี้เหมือนอย่างที่เขาเสียคุณพ่อเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ คือบอกแล้วว่ามันเชื่อมโยงกันมา พอมันเชื่อมโยงกันมาเนี่ย มันเลยทำให้คุณไม่สามารถมองโลกในแง่ดีเรื่องของความรักได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคุณจำเป็นจะต้องจัดการกับปมปัญหาตรงนี้ ทำได้หลายอย่างค่ะ การโค้ชเห็นผลไวที่สุดนะคะ เออที่จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านมันได้ และเมื่อคุณมองโลกในแง่ดีได้แล้ว คุณจะเลิกสับสนในเดือน ถ้าคุณทำได้นะ ในเดือนพฤศจิกายน คุณจะเลิกสับสน และคุณจะมีความรักในแบบที่คุณต้องการ คุณจะได้พบกับ True Love ของคุณ เมื่อไรก็ตามที่คุณมองโลกในแง่ดี เมื่อไรก็ตามที่คุณเป็นคนที่พัฒนาขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะคะ คุณจะเจอกับคนที่ศีลเสมอกับคุณ และคนที่เป็นรักแท้ของคุณที่เข้ามาในชีวิตของคุณ และเขามีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างสูงค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่อาหารดีกว่าค่ะ ว่าไพ่อาหารนะคะ ของชาวราศีกุมมีอะไรที่ควรทานและงดทานบ้างนะคะ ไหนดูซิอาหารที่คุณควรงดทานก่อนเลยนะคะ อาหารที่คุณควรงดทาน The Golden Ball นะคะ งดทานนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของไก่ป๊อปหรือว่าชีสบอลนะคะ ใครเป็นคอชีสนะคะ งดทานก่อนนะคะ ไม่เสริมดวงค่ะ เผือกก็ก็งดนะคะ เผือกที่เป็นแบบเผือกปั้นแล้วก็เผือกทอดอะไรอย่างเงี้ยงดทานก่อนนะคะ แต่สิ่งที่คุณควรทานนะ ในเดือนพฤศจิกาถึงธันวาก็คือ The Mess นะคะ The Mess คือไอศครีมแท่งนะคะ อันนี้งดทานพฤศจิกาถึงธันวานะคะ และกินวิปครีมนะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์เลยนะคะ ใน สอง เดือนให้หลังนี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ถ้าใครเช็คตัวส่วนตัวขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวให้โค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all later next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ และ December จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ So before we get started นะคะ อยากจะบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ค่ะ ดังนั้นนะคะ don't take too serious ค่ะ อย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชนะคะ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ So if you are ready นะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ King of Cups นะคะ Four of Coins แล้วก็ The Emperor ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังเดทอยู่กับคนต่างชาติคนทางไกลนะคะ คนทางแบบ เป็นคนคนลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ หรือคนที่คุณกำลังเดทอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการอะไรประมาณนี้นะเอ่อเขาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์หรือเป็นหญิงสาวที่ทรงเสน่ห์มากๆนะ แล้วคุณก็รู้สึก หึงเขา เคยฟังเพลงนี้ไหม Baby I'm jealous เพลงนี้เลยค่ะ Baby I'm jealous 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 คุณกำลังหึงค่ะ คุณกำลังจะบอกว่า ในตอนนี้นะควีนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ แต่คุณชอบเขามากๆ และคุณก็ทั้งหึงแล้วก็ห่วงเขาด้วยค่ะ คุณดูกลัว กลัวเวลาที่ เขาจะไปคุยกับคนอื่น เพราะคุณกลัวเขาจะชอบคนอื่น ทั้งที่จริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้ชอบคนอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆเขารู้สึกไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นนะคะ พลังงานที่คุณมีต่อเขาจากสิ่งที่คุณรู้สึกได้เลยก็คือ คุณ คุณชอบเขามากๆ แล้วคุณก็ห่วงเขาแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยนะคะ กลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นเขาจะไม่ชอบคุณอะไรประมาณนี้ค่ะควีนรู้สึกว่านี่มันเป็นความสัมพันธ์แบบทางไกลด้วยสำหรับบางคนหรือคนของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ทรงเสน่ห์มากๆ คุณก็เลยหึงเขานะคะ หรือตัวเขาเนี่ยอาจจะแบบมีการพูดคุยกับคนหลายคน พูดคุยในที่นี้อาจจะเป็นการพูดคุยในเรื่องของการทำงาน การมีปฏิสัมพันธ์กันใดๆต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เขาจะไปชอบคนอื่นหรือเปล่า เขาจะไม่ชอบฉันใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ในที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่จริงแล้วเขารู้สึกไงกับคุณนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะ เอาเป็นว่าคุณรู้สึกดีกับเขาแล้วก็หึงเขาห่วงเขาเป็นห่วงเขากลัวเขาจะนอกใจ กลัวเขาไปมีคนอื่นและคุณเนี่ย แอบอยาก dominant เขาด้วยคืออยากที่จะแบบ control เขาให้อยู่ภายใต้ในความควบคุมของคุณน่ะ คือเธอมองฉันคนเดียวสิ เธอคุยกับฉันสิ เธอตอบฉันสิอะไรประมาณนี้ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่แค่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะให้เขาใส่ใจคุณมากกว่านี้นะคะ และการที่เขาดูนิ่งๆไปอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีคนอื่น อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเขารู้สึกกับคุณนะคะ ก็คือ The Star นะคะ The Star Ten of Coins นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ Five of Swords ค่ะ สามใบตรงนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกราวกับว่า เขาชอบคุณมากๆเลยนะ ชอบในที่นี้หมายถึงชอบจริงๆ ชอบแบบผูกพันกัน รู้สึก committed กัน รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คนที่เขาอยากจะฝากชีวิตไว้ด้วย คนที่เขาอยากจะดูแลคุณค่ะควีนรู้สึกว่าเขาคิดเรื่องของการ commit กับคุณหรือว่าการแต่งงานหรือถ้าฉันจะต้องเลือกคนคนนี้ค่ะ มันมีความคิดเรื่องของการแต่งงานแบบขึ้นมาในหัว เพราะว่าความปรารถนาของเขาคืออยากจะใช้ชีวิตแบบ lifelong ไปกับคุณ อยากที่จะจับมือคุณไปจนแก่ อยากที่จะจับมือคุณไปเรื่อยๆ นั่นแหละคือความต้องการของเขา อยากที่จะจับมือคุณ เขามีความหวังว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะไปได้ไกลเขามีความหวังว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะคบกันได้นานๆ และจะไม่ทะเลาะกัน แต่ว่ามันก็มีบางโมเมนต์นะคะที่ ที่เขารู้สึก ว่า คุณเย็นชากับเขาเหมือนกัน <laughs> คือไม่ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ เขารู้สึกว่าคุณเย็นชากับเขา แต่ทุกครั้งที่มีการทะเลาะกันนะคะ มันทำให้เขารู้สึกไม่โอเค แต่ในทำนองเดียวกันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะ get to know you more เขาอยากจะ settle down กับคุณ เขามองเห็นภาพอนาคตของเขากับคุณอยู่ และ เขาอาจจะเคย regret ในเรื่องต่างๆที่เคยทำมานะคะ เรื่องต่างๆที่เช่นเขาไม่ชัดเจนหรือว่าเขาแบบทำให้คุณรู้สึกไม่ดี นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขา regret รู้สึกเสียใจหรือรู้สึกไม่สบายใจนะ แต่ว่าณตอนนี้เหมือนเขารู้แล้วว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆ และเป็นคนที่ทำให้เขาไม่อยากจะทำให้คุณเสียใจ งงปะคืออ่ะพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือเขาไม่อยากจะทำให้คุณเสียใจอีกแล้วนับจากนี้ ดังนั้นควีนมองว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าคนของคุณที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยนะคะ เป็นพวก Queen of Swords นะ ปากไม่ตรงกับใจด้วย เป็นคนที่มีความดุแข็งกร้าวหรือว่าเย็นชานิดหน่อยนะคะ Queen of Coins นะคะ แล้วก็ Seven of Coins ค่ะควีนรู้สึกว่า action ที่เขาจะทำกับคุณในเดือนนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนก็คือ เขาจะเข้ามาหาคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจะเป็นการเข้ามาแบบตีเนียน หรือว่าเข้ามาแบบทำเนียนเป็นทักทายพูดคุย หรือทำเนียนเป็นส่งเพลงไปให้ หรือว่าส่งอะไรให้อ่าน หรือบางคนในที่นี้เนี่ยกำลังเดทกับคนที่เอ่อเป็นคนทางไกลอะนะ แล้วก็ติดต่อสื่อสารกันผ่านโซเชียลเท่านั้นนะคะ เป็นการเขียนหากันอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นั่นก็คือสิ่งที่ ที่ควีนรู้สึกได้ และควีนมองว่าเขาจะ make make the effort มากขึ้นกว่านี้นะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะเขามองแล้วว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตต่อไปด้วย และมันก็มีหลายครั้งนะคะ ที่เขาจินตนาการถึงคุณและเขาที่ใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ และเขาก็พบว่ามันดีมากๆ และเขาก็อยากที่จะไปต่อกับคุณอย่างชัดเจน และจับมือคุณไปจนแก่ ดังนั้น action ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่หวานมากมาย อาจจะไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ฟู่ฟ้า แต่มันจะดีต่อใจคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขาก็เป็นคนน่ารักดี เพราะบางทีเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นคนเย็นชาไม่ค่อยแสดงความรู้สึก แต่ทุกๆลมหายใจของเขาเนี่ยมีคุณอยู่ และเขาจะเข้ามาเพื่อ take action กับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเดือน ธันวาคมว่าจะเป็นยังไงอีก ที่เดือนธันวาคมนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ We got Page of Cups นะคะ แล้วก็มี The Lover แล้วก็ Four of Swords ค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาจะหยุดการมองหาคนอื่นๆ ถ้าเขาเคยคุยหลายคนเขาจะหยุดอยู่ตรงนี้เพื่อคุณค่ะ เพราะเขารู้สึกราวกับว่าเขาได้เจอคนที่ใช่แล้ว เจอคนที่เขาอยากจะ settle down ด้วยต่อไปยาวๆในอนาคต และคนของคุณเนี่ยอาจจะเป็น twin flame หรือ soulmate ของคุณด้วยก็ได้นะคะ มันมีความผูกพันกันมาในทางจิตวิญญาณ และเวลาที่เขานึกถึงคุณนะคะ เขานึกถึงความสงบสุข เขานึกถึงความผ่อนคลาย และเขาก็รู้สึกว่าคุณช่างเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากๆ He's very comfortable with you อ่ะ เขารู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับคุณ ในเดือนธันวาคมนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น เขาจะผ่อนคลายและเขาจะรู้สึกเลยว่าคนนี้คือคนที่ใช่ และเขาจะเข้าหาคุณนะคะคุณรู้สึกว่าเขาจะส่งข้อความน่ารักน่ารักมาให้ หรือว่าจะนัดเจอกับคุณนะคะ ไปร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆนะ เพื่อที่จะได้เจอกับคุณใกล้ชิดกับคุณคุณมีคุณสองคนมีโอกาสได้เจอกันค่ะ หรือบางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่ไปเดทการล่องน้ำล่องทะเลล่องเรือยอชต์ไปเวนิส บางคนเดทกับคนอิตาลีอยู่นะอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางมาเจอกันอยู่ด้วยนะคะนะก็เขาจะรู้สึกชอบคุณมากยิ่งขึ้นและชัดเจนเลยว่าคุณคือคนที่ใช่ และถ้าพวกคุณสองคนเป็น soulmate หรือ twin flame กันค่ะ มันจะมีการเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณเกิดขึ้นอย่างเด่นชัดในเดือน December ก็คือธันวาคมนะคะ คืออยู่เฉยๆคุณก็จะสามารถรับรู้ถึงความคิดหรือความรู้สึกของเขาได้ โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกนอย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เหมือนคุณจะเข้าใจในความเป็นเขาและเขาก็จะเข้าใจในความเป็นคุณนะคะ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณและเขาในเดือน December นะคะอ่ะทีนี้ขอดูเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นระหว่างพวกคุณทั้งสองคนนะคะ Nine of Chalices ค่ะ แล้วก็มี The Moon นะคะ และ the last one คือ The Strength ค่ะ บางคนในที่นี้นะคะ อาจจะกำลังเดทกับคนฝรั่งเศสนะคะ หรือคนทางไกล คุณสองคนคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ทำร่วมกันที่ได้ spend time ด้วยกันนะคะ เรื่องดีๆของคุณกับเขาก็คือการที่คุณและเขานะคะ ยังไม่ได้เจอกันหรือว่ายังไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความเข้มแข็งมากขึ้น ต่างฝ่ายต่าง strong นะคะ ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันแล้วก็เห็นคุณค่าของกันและกัน และเห็นถึงความสำคัญของกันและกันนะคะเพียงรู้สึกว่าเขาจะเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้นในช่วงพฤศจิกาแล้วก็ธันวาธันวานี่จะเด่นมากที่เขาจะไม่กักและในเดือนในเดือนพฤศจิกาอาจจะมีช่วงกักกักอยู่แต่ธันวาเนี่ยเขาจะเข้ามาโอบกอดคุณจะมาหอมคุณจะมาแบบ เลี้ยงหมากับคุณเพราะบางคนอาจจะเลี้ยงหมาหรือแบบชอบเล่นหมากับคุณนะพาไปคาเฟ่หมาอะไรเงี้ย เขาจะเข้ามาเพื่อปลอบประโลมคุณแล้วก็มาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ อาจจะมีพูดถึงเรื่องของการมั่นหมายหรือการแต่งงาน เขาคิดในหัวเขาอาจจะพูดหรือไม่พูดก็ได้แต่เขาคิดแล้วแหละว่าเขาเลือกคุณแล้ว แล้วคุณล่ะเลือกเขาหรือยังนั่นคือคำถามที่คุณต้องตอบนะคะ แต่สุดท้ายแล้วจากภาพรวมตรงนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่งดงามมาก beautiful มากและควีนค้นพบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถสานต่อกันไปได้ยาวๆ in the future ให้คุณลดความวิตกกังวลลงมานะคะ แล้วก็เปิดใจให้กว้าง คุณอาจจะรู้สึกกลัวในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะรู้สึกกังวลและรู้สึกว่าฉัน deserve love จริงๆหรอ แต่บอกไว้เลยว่า you always deserve great love story นะคะ คุณคู่ควรกับความรัก สมควรได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยของควีนนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครเช็คตัวส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะอ่าไหนดูซิว่าหุย ไพ่หล่นมาเว้ย ไม่ทันได้เท่าไหร่เลยนะ soulmate ค่ะ Yes, this is your soulmate นะคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือ soulmate ของคุณนะคะ ชัดเจนเลยนะ คุณและเขาคิดถึงกันมาก ๆ เลยอ่ะ คิดถึงกัน เพราะบางคนเนี่ยถูก separation หรือแยกจากกันนะคะ คิดถึงกันจริง ๆ แล้วมันถึงเวลาแล้วที่คุณและเขาจะได้ใกล้ชิดกันนะคะ มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ดีค่ะ True love ค่ะ This is the romance of a lifetime ค่ะ นี่คือรักแท้ของคุณนะคะ เขาเป็นรักแท้ของคุณ คุณเป็นรักแท้ของเขาค่ะ นี่เป็นความรักที่ตามหานะเอ่อนี่เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรกับมันแล้ว คุณได้ค้นพบกับ soulmate ของคุณ twin soul ของคุณ คนที่เป็นรักแท้ของคุณ ให้คุณเนี่ยเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็ลดความวิตกกังวลและ open up มากขึ้น คุณจะพบว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยมันสมบูรณ์แบบนะ มันงดงาม มันสวยงาม มันคู่ควรสำหรับคุณ มันดีแล้ว มันถูกต้องแล้วนะคะนะ อ่าไหนขอดูซิชาวราศีกุมภ์ความรักค่ะ <laughs> แต่สิ่งที่จะเป็นประเด็นนะคะ จะเป็นเรื่องของครอบครัว แล้วก็เรื่อง finance and career ค่ะ Financial issue are factor in your love life right now นะคะ ก็คือ เรื่องของ การเงินและการงานนะคะ อาจจะมีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีการที่เขานิ่งๆเงียบๆคือเขากำลังทำงานอยู่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มาโฟกัสที่คุณมาก หรือบางทีที่ เอ่อคุณเงียบๆบางทีคุณก็ทำงานเหมือนกันนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ความรักเนี่ยสามารถไปสู่ในจุดสมบูรณ์แบบที่คุณสองคนต้องการได้ก็คือ committed relationship in the future เพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ก็คือเรื่องของงานและเงินนะคะ เช่นบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีงานทำหรือว่าคู่ของคุณบางคนเนี่ยคาดหวังความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินที่มากกว่านี้ เขาอยากมีเงินมากกว่านี้เพื่อที่จะได้แบบมาเจอคุณมาหาคุณได้นะคะเออหรือว่าเพื่อที่จะได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรสำหรับเขานะจ๊ะก็อย่าไปขัดศรัทธาเขาเนาะคิดบวกเข้าไว้นะคะนะในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ยังไงก็ตามแล้วเนี่ยมันเป็น soulmate มันเป็นรักแท้มันแบบ เป็นพลังงานมันสวยงามมากควีนไม่อยากให้คุณเครียดเลยนะคะนะเอาละค่ะก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานในช่วงพฤศจิกายนและ December ธันวาคมนะคะอาหารที่คุณควรงดทานก่อนเลยนะคะ ก็คือ The Golden Ball นะคะ ไก่ป๊อปหรือว่าชีสบอลนะคะ หรือเผือกทอดมันทอดอะไรอย่างเงี้ยคืองดทานก่อนในช่วง สอง เดือนนี้ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณเลยนะคะก็คือ The Mist นะคะ ก็คือไอศครีมแท่งแล้วก็วิปครีมนะคะสองอย่างนี้กินแล้วจะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์สุดๆไปเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนขอบคุณมากที่แวะมาหาควีนในวันนี้นะคะ ถ้าใครเช็คตัวส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.